เหมือนจะยังได้ต่ออายุไปเกมหน้าอยู่สำหรับโทมัสทูเคิลนะครับล่าสุดทาง ซี อี โอ ยืนยันว่าโทมัสทูเคิลจะคุมบาเยิร์นต่อฟัดกับไลป์ซิกในสัปดาห์หน้านะครับ ทางด้านของยันคริสเตียนดริเซนนะครับ ซี อี โอ ของบาเยิร์นมิวนิกยืนยันว่าโทมัสทูเคิลจะทำหน้าที่คุมทีมต่อไปในสัปดาห์หน้า บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยล่าสุดครับบุกไปโดนโบคุมล่อไปสองประตูต่อสามในศึกบุนเดสลีกาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตอนนี้ตามหลังไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแปดคะแนนนะครับนอกจากนั้นเป็นการแพ้นัดที่สามติดต่อกันของไบเยิร์นแล้ว สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้อนาคตของทูเคิลแขวนบนเส้นด้ายนะครับโดยรายงานก็บอกว่ามีโอกาสที่บอร์ดบริหารจะลงดาบสั่งปลดทูเคิลออกเลยนะครับ แต่ทางคริสเตียนดริเซนนะครับในฐานะ ซี อี โอ ของสโมสรยืนยันผ่านสกายสปอร์ตเยอรมันแล้วนะครับว่าทูเคิลจะทำหน้าที่คุมทีมนัดต่อไปซึ่งมีคิวเปิดบ้านเจอกับไลป์ซิกวันเสาร์หน้า มาฟังสิ่งที่ดริเซนได้พูดหน่อยเขาบอกว่า ผมไม่ใช่คนที่โหดร้ายเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะหมดแรงหลังจากผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แต่นี่มันอนาคตของทูเคิลไม่ใช่ประเด็นที่พวกเราจะจัดการในตอนนี้พวกเราต้องโฟกัสไปยังเกมถัดไป อันนี้คือสิ่งที่คริสเตียนดริเซนนะครับได้พูดถึงโทมัสทูเคิล ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยแรงกดดันโดยสื่อยังมองว่าเกมหน้าอาจจะเป็นนัดชี้ชะตาของทูเคิลก็ได้ครับอนาคตของเขาว่าจะเป็นยังไงอยู่หรือว่าไปนะครับหากไม่สามารถพาทีมกลับมาคว้าชัยชนะได้นะครับอือหือนัดหน้าจะไลฟ์อีกนะครับ จะเป็นยังไงครับอนาคตของโทมัสทูเคิลครับต่ออายุไปอีกเกมหนึ่งนะเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของโทมัสทูเคิล ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จัดไปห้าวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมโอ้โหช่วงนี้อ่วมจัดเจ็บจัดเลยสำหรับโทมัสทูเคิล โอ้โดนโบคุ้มสามประตูสอง